เฮ้มา ลงเลยลุกเลยลุกเลย สาวอายุมากแล้ว 30ยังแจ๋ว แจ๋วจนหน้าดี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตังน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30เอาแม่แก้มสองหยิบ
สองหยิบ
30
30
ยังสวย เอามาเลยขอมือหน่อยเร็ว ด้านหลังเร็ว ว่าเจอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ
อายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าดี
แต่งยังตึงตึง น้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนไหว้ เจ้าแม่แก้มสองหยิบ
สองหยิบสามหยิบ
30ยังสวย สวัสดีครั
สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผมแล้วก็ตะกี้ต้องขอบคุณพี่ป๋อณัฐวุฒิด้วยนะครับ
บ ใช่แล้วครับโอ้โหพี่ป๋อ ร้องไปสองเพลงเพราะมากเลยนะครับผม นะวันนี้ก็ นะครับผมคนมาดูเยอะแยะเลยฮะสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บนรถไฟฟ้าด้วยนะครับสวัสดีครับผมนะฮะ ก็วันนี้
อ่ะ
เมื่อกี้ผมเตรียมเพลงนี้มา
ใช่
30ยังแจ๋ว
ครับ
คชามีเพลงไหมครับ
ผมต้องเตรียมเพลงมาแล้วมาร้องอยู่แล้วคุณ
เมื่อกี้คุณช่วยผมร้องใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวอยู่ช่วยร้องบ้าง
เพราะเพลงต่อไปเอาถ้าคุณบอกว่าช่วยร้องงี้ทุกคนรู้หมดเลยว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงคู่
เพลงคู่ใช่ครับเพลงคู่ แน่นอน
แต่มันจะไม่ใช่คู่ธรรมดาครับ
เป็นคู่อะไรฮะ
เพราะว่าคุณกับผมเนี่ยต้องร้องคู่กับชาวเอสทุกคน
ไหนชาวเอสอยู่ไหน
ขอดูมือหน่อยเลย
ดูมือหน่อยดูมือหน่อย ใช่หรือเปล่าครับตรงนี้ใช่หรือเปล่าใช่ขอมือหน่อยฮะ ข้างหน้าด้วยนะครับโอ้โห ใครยกมือขอให้รวยนะฮะเอาแม่
โอ้โหพรึบเลยทีนี้นะขอให้รวยทุกๆคนนะฮะเพราะเพลงต่อไปนี้ผมว่าหลายๆคนร้องได้นะ
สุดยอด ดูมือด้วยเอาขอดูหน่อยแล้วมา สวยมาก ฉันขอ